ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ประธานกรรมการนางอัญรินทร์เอื้อมอุ่นรัก ผู้อำนวยการสถานศึกษา สกร.ระดับอำเภอพิบูลรักษ์ กรรมการข้าราชการครูนางสาวเบญจมาศ เลื่อนแก้วและนางสาวสศิธรอบอุ่น รายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนนายพีรพงศ์ อินทรสและนางสาวพรพัฒน์ลักษณะจันทร์ด้านผลสัมฤทธิ์ของงานประกอบด้วย 14 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS เป้าหมาย 12 รายการผลงาน 12 รายการคิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนรายการฐานข้อมูลที่บันทึกในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ดังนี้ 1. ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง 2 พิกัดตำแหน่ง 3. ข้อมูลบุคลากร 4 ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้า สกร.ตำบล 5. ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจสกร.ระดับตำบล 6 ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้าน้ำประปา และอินเทอร์เน็ต 7. จำนวนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ 8. จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi 9. จำนวนผู้เข้ารับบริการที่สกร.ระดับตำบล เฉลี่ยต่อเดือน 10 รูปภาพของครูสกร.ระดับตำบล 11. คณะกรรมการสกร.ระดับตำบล 12 มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ข้อมูลบุคลากรสกร.ระดับตำบลนางสาวจิตราวดีนิลาล้นครูสกร.หัวหน้านายแสงอรุณเทพบุพงศ์ครูสกร. 3 นายพีรพงศ์อินทรสครูสรช. 4 นางสาวพรพัฒน์ลักษณะจันทร์ครูสรช.ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติการสกร.ตำบล เป้าหมาย 5 ขั้นตอนผลงาน 5 ขั้นตอนคิดเป็นร้อยละ 100 1. มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน 2. มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น 3. มีการจัดทำแผนไปสู่การปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา 4. มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด 5. มีการประเมินสรุปและรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมาย 13 รายการผลงาน 13 รายการคิดเป็นร้อยละ 100 ดำเนินงานได้จำนวน 13 รายการดังนี้ 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน สกร.กำหนด 2. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 85 คนต่อครู 1 คน 3. มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนและแจ้งให้นักศึกษาทราบ 5. จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน 6. นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 12 โครงการ 7. นักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่เศษ1ส่วน 2568 จำนวน 78 คนคิดเป็นร้อยละ 98 นักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็นร้อยละ 100 9 มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่น บันทึกผลการติดตามการเยี่ยมบ้านนักศึกษา 10. บัญชีลงเวลาของนักศึกษาและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน 11. มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา 12 มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา 13 มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น คลังความรู้ออนไลน์ใช้ QR Code หนังสือเรียนและสื่อการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป้าหมาย 2 คนผลงาน 0 คนคิดเป็นร้อยละ 0.00 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค เป้าหมาย 170 คนผลงาน 156 คนคิดเป็นร้อยละ 91.76 ชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เป้าหมาย 85 คนผลงาน 83 คนคิดเป็นร้อยละ 97.64 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย 48 คนผลงาน 48 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย 48 คนผลงาน 48 คนคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมาย 4 กิจกรรมผลงาน 4 กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 มีผลการดำเนินงานทั้งหมด 4 กิจกรรม และมีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป้าหมาย 5 กิจกรรมผลงาน 5 กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เป้าหมาย 5 งานผลงาน 5 งานคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน เป้าหมาย 7 งานผลงาน 7 งานคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice สกร.ระดับตำบลดอนกลอย มีผลงานการปฏิบัติที่ดี Best Practice คือโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นางสาวพรพัฒน์ลักษณะจันทร์ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยกลุ่มงานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และรับผิดชอบงานเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานและงานบริการด้านข้อมูลข่าวสาร นายพีรพงษ์อินทรสรับผิดชอบงานตรวจสอบวุฒิการศึกษาในงานพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลดอนกลอยขอจบการนำเสนอขอขอบคุณค่ะ